อ่ะถามอาการบาดเจ็บ
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับ
ไปเล่นสโนว์บอร์ดมาครับที่อิตาลีครับแล้วก็เนื่องจากเราซ่าไปหน่อยครับ
อืม
ซ่าไปหน่อยแล้วก็ลงมาค่อนข้างเร็ว
เออ
ก็เลยกลิ้งแล้วเหมือนสะดุดแล้วก็กลิ้งหลายตลบแล้วก็ไหลลงครับทำให้ไหปลาร้าหัก
อ่า หักแล้วตอนนี้คือมันดามหรือยังไง
ตอนนี้คือเฟยเพิ่งผ่าไปครับเพิ่งผ่าแล้วก็มีเหล็กอยู่ตรงนี้น็อต 9ตัวครับตอนนี้
อ๋อ เฟย เฟยแต่ตั้งแต่เราเล่น extreme มานี่เราบาดเจ็บเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะมากครับ
ไม่ได้เข็ดเนาะ
ตอนที่โทรบอกแม่ <laughs> ตอนก็ไม่ มันเป็นไลฟ์สไตล์เป็นไลฟ์สไตล์
อ๋อ อ๋อไลฟ์สไตล์เราชอบเราชอบ
ตอนที่โทรบอกแม่ว่าแม่กระดูกหักแม่ก็แบบ
คือเฉยแล้วแมวนิ่งแล้วเออ
แค่นี้เลยแม่ แม่ชินไปแล้วแม่ชินไปแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็พักฟื้นแต่ว่าก็ยังทำงานได้ปกติแค่แบบยกของหนักไม่ได้
เออ อ่า อย่างตีกอล์ฟหรือว่าเล่นกีฬาอะไรยังไงได้บ้าง
ตีกอล์ฟตอนนี้ตีไม่ได้เลยครับต้องรอกระดูกมันสมานก็น่าจะประมาณ2เดือนครับ
เออ
มันต้องใช้เวลา
ประมาณ2เดือนครับประมาณ2เดือน
แล้วก่อนหน้านี้เห็นหนูเขาเรียกอะไรนะใส่
ใส่ปลอกแขนใช่จริงๆก็ต้องใส่อยู่ครับใช่แต่กลัวชุดมันไม่เท่ก็เลยถอดไว้ก่อน
อ่า อ๋อติดเท่ซะก่อนอ่า
ใช่เท่ ใช่เดี๋ยวคนมองว่าเอ้ยไอ้นี่มันสำออยหรือเปล่า
อ่า
ใช่ถ้าหมอ
ไม่แล้วรับผิดชอบงานรับผิดชอบงานไง
ครับขอโทษหมอด้วยครับ
จริงๆเราจะเพลาๆลงบ้างไหมเฟยแบบว่ากีฬา
ครับ
extreme จะเพลาๆลงบ้างไหมเพราะว่าอายุก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs> ก็พยายามจะเล่น safe ขึ้นละกันแต่ว่าก็เลิกให้เลิกเล่นกีฬา
อ่า
extreme เลยก็คงยังครับ
ไม่ได้เนาะ
ยัง ใช่
มันรักไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าก็มาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับมาตีกอล์ฟก็ได้อยู่ครับ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ